มรณานุสติ ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา แม้แต่ลมหายใจสุดท้าย โดยหลวงปู่แหวน สุจิณโณ คนเรามักลืมไปว่า ทุกวินาทีที่มีชีวิตอยู่ ก็คือการเดินเข้าใกล้ความตายเข้าไปเรื่อยๆ แต่เพราะยังไม่ตายวันนี้ เราจึงประมาท คิดว่ายังมีเวลา ยังทำอะไรก็ได้ตามใจ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราหมั่นทำมรณานุสติ หรือการระลึกถึงความตาย ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้ตื่นรู้ว่าชีวิตนี้สั้นนัก ไม่ควรปล่อยให้ผ่านไปโดยไร้ค่า พระธรรมเทศนาของหลวงปู่แหวนสุจิณโณในคลิปนี้ จะทำให้เรามองเห็นสัจธรรมของการเกิดแก่เจ็บตายครับ ท่านได้เตือนให้เราไม่ประมาท และรู้จักหาที่พึ่งที่แท้จริงเอาไว้ในใจ ก่อนที่วันหนึ่ง เราจะไม่มีโอกาสได้หายใจอีกต่อไป เรามารับฟังเสียงอ่านพระธรรมเทศนา จากหนังสือหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอนแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โครงการหนังสือบุรพาจารย์เล่ม3ในเรื่องมรณานุสติ เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ความเกิดมีแล้ว ความแก่ ความตาย มันก็มีอยู่ ไม่มีใครพ้นตาย เกิดก็เกิดเต็มแผ่นดิน ตายก็ตายเต็มแผ่นดินอยู่ เกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดอยู่นี่แหละ ความตายเต็มแผ่นดินอยู่ เป็นเป็ดไก่หมูหมา เขาก็ตาย มนุษย์ชายหญิงก็ตาย ใครล่ะ เกิดมาแล้วไม่ตาย ถ้าเกิดมาขวางโลกเขาเกิดมาแล้วไม่ตาย ไม่เฒ่าไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ขวางบ้าน ขวางแผ่นดิน ขวางโลกเขาอยู่ได้อย่างไร ให้ภาวนามรณานุสติดูอย่างนี้แหละ เป็นเป็ดเป็นไก่ มันก็ตาย เป็นวัวควายช้างม้า หมูหมาแมว เขาก็ตาย คนแก่ก็ตาย คนหนุ่มก็ตาย ถ้ากลัวตาย มีใครพ้นตายไหม ทุกคนทุกสิ่งสรุปลงสู่ความตายทั้งหมด เป็ดไก่วัวควายหมูหมา ถ้ามันไม่ตายเอง เขาก็ฆ่าเอาให้มันตาย อยู่ไหนสภาพไหนล่ะ มันจะพ้นจากความตาย ถึงจะมีอายุผ่านพ้นไปร้อยปีพันปี มันก็ต้องตายอยู่นั่นแหละ สัจธรรมข้อนี้ใครๆก็พ้นไปไม่ได้ นั่งอยู่ก็ตาย นอนอยู่ก็ตาย กินอยู่ก็ตาย ไม่กินก็ตาย เจ็บป่วยอยู่ก็ตาย ไม่เจ็บไม่ป่วยมันก็ตาย ความตายมันมีอยู่ทุกสถานะ ทุกสถานที่ ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย มันครอบงำเราอยู่ทุกที่ เมื่อพิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริงเสีย แม้อบายโลกเขาก็ฆ่ากันกินกันอยู่ ความตายจึงไม่มีที่หลีกเร้นซ่อนหนี ที่พึ่งอย่างอื่นไม่มี นอกจาก พุทธังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ สังฆังชีวิตัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มี นอกจากพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราต้องหาที่พึ่งอันประเสริฐไว้เสียแต่บัดนี้ แต่ยังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ ยังแข็งแรงอยู่อย่างนี้ ถ้าร่างกายจิตใจมันไม่อำนวยแล้ว จะไปคิดถึงอะไร จะไปยึดไปถือเอาอะไรเป็นที่พึ่ง มันยาก ศีลเราก็ต้องรักษาให้มันดี ศีลก็คือการนำความผิดความชั่ว ออกจากกายจากวาจาของเรานี่แหละ ทำทั่วทั้งสิ้น 84,000 พระธรรมขันธ์ พระพุทธองค์ชี้ลงสู่กายสู่ใจของเรา พระองค์ทรงบัญญัติพระวินัย ก็ทรงบัญญัติเพื่อให้รักษาไตรทวาร พระอุปัชฌาย์อาจารย์ ท่านสอนมูลกรรมฐาน เกสาโลมานักขาทันตาตโจ ท่านก็สอนย้ำลงในสิ่งของที่มีอยู่ในตัวของเรา ปัญจกกรรมฐานห้านี้แหละ เป็นที่ตั้งของกรรม กรรมมันหมุนอยู่นี้แหละ ในไตรทวารนี้แหละ ความรัก ความโลภ ความโกรธอันใด มันหมุนอยู่ในฐานะอันนี้แหละ กุศลธรรมมา อกุศลธรรมมา กุศลนำสัตว์ให้ไปเกิดในทางเจริญ อกุศลนำสัตว์ไปสู่อบายภูมิ มีเปรตนรก สัตว์เดรัจฉานก็ดี มันหมุนอยู่ในไตรโลกอันนี้ ตกอยู่ในกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหานี้ เกิดแก่เจ็บตายของจริง มันไม่อยู่ประจำอยู่อย่างนี้ มันหมุนเป็นกงจักร บทสัตว์โลกทั้งหลาย อยู่ประจำอริยบท เจ็บแข้งเจ็บขา ปวดหลังปวดเอว เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันแสดงให้เราดูอยู่อย่างนี้ เว้นแต่เรามองไม่เห็นมันเท่านั้น ส่วนมากจะตกอยู่ใต้อำนาจของสังขาร มันปรุงมันแต่งเป็นอดีตเป็นอนาคตไป ส่วนปัจจุบัน สัจธรรมที่เข้าแสดงตัวให้ปรากฏอยู่ มันไม่ใคร่เอามานึกมาคิด ไม่เคยน้อมเข้ามาหากายหาใจของเรา มันคอยแต่จะเป็นธรรมเมาไป ไม่มีใครรู้นะครับว่า ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ บางคนจากไปโดยไม่ได้กล่าวลาคนที่เรารัก บางคนจากไป ทั้งที่ยังมีเรื่องค้างคาใจอยู่ เราจึงควรใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะพรุ่งนี้อาจไม่มีจริง การระลึกถึงความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือการเตือนให้เราหันกลับมาดูใจของตัวเอง ว่ากำลังใช้ชีวิตอยู่ในทางที่ดีหรือเปล่า ได้ทำความดีกันบ้างไหม รักษาศีลได้หรือเปล่า ได้ขัดเกลากิเลสกันบ้างหรือยัง ทุกลมหายใจคือโอกาสของการฝึกจิตนะครับ ทุกวันคือโอกาสในการสร้างบุญบารมี ลดความยึดมั่นถือมั่นลงไป ที่พึ่งสูงสุดของเราก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพราะเมื่อความตายมาถึง ทรัพย์สิน ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่ร่างกายนี้ ก็ไม่อาจตามเราไปได้ มีเพียงกรรมและจิตที่ฝึกไว้ดีแล้วเท่านั้น ที่จะอยู่กับเราตลอดไป เราจึงควรที่จะหมั่นเตือนตน ให้รู้เท่าทันความไม่เที่ยง แล้วเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้อย่างมีคุณค่า ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ